ฮัลโหลเพื่อนสาว คิดถึงมะเหมียวจังเลย พวกเราอยู่นิวซีแล
อ๋อพี่เหมียวไม่ยอมมาเสียดาย
นด์ you ไม่มา ถ้า you มานะ โอ้ยสนุกมาก คิดถึง you จังเลย
<laughs> เดี๋ยวเอานกข้างหลังไปฝากตัวหนึ่ง <laughs> เห็นเป้าเห็นวิว
<laughs> มาเหมียว I miss you มาเหมียว
เห็นวิวเป้า
ไม่ you ไม่มาแบบ โอ้ยไม่มีเพื่อนถ่ายรูปเลย
<laughs>
คิดถึงเพื่อนสาวมาก
วิวข้างหลัง
คุณนายไอซ์ you ก็เหมือนกันนะจ๊ะ you ก็น่าจะมานะ miss you ถ้ามาคบกันแล้วก็โอ้ยบ้าบอคอแตกนะคะ แค่สองคนนี้ก็แบบว่า อีสองคนนี้เป็นอะไรกัน
โอ้ยร้อนมาก
เป็นอะไรกันคะ
บ้าบ้าอยู่สองคน
ดูวิวดูวิวดูวิวโอ้ยคุณนายมะเหมียวมะเหมียวสี เธอดูไว้นะ เธอจะต้อง เสียใจที่เธอไม่มา <laughs> เธอเสียใจแน่ที่เธอไม่มา เธอเปลี่ยนใจ เธอไป Japan แต่เธอไม่มานิวซีแลนด์ เธอเสียใจ โอเค บ๊ายบาย